สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมมือถือออกใหม่นะครับ เป็นเกมของค่าย EA Sport นะครับ FC Tactical นะครับ เป็นเกม ฟุตบอลนะครับ มือถือเวอร์ชั่นใหม่เลย ซึ่ง แปลกไปจากเดิมค่อนข้างสิ้นเชิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเกมระบบเกมเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ
EA Sports.
แล้วครับผม มาของค่าย EA ครับสำหรับใครที่เล่นค่ายนี้ก็จะรู้กันอยู่ครับ โอเคพรีเซนเตอร์เกมเป็นซอนเฮงมินนะครับผม แตะเพื่อเริ่มเกม ผมจะบอกเลยว่าระบบเกมเนี่ยเป็นภาษาไทยด้วยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่อง ภาษาเนี่ยไม่ต้องมีปัญหาเลย พอลง store ไทยปุ๊บเป็นภาษาไทยปั๊บเลย จริงๆเกมนี้นะครับออกมาแล้วประมาณ 5-6 เดือนที่แล้วเนาะแต่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะสำหรับเวอร์ชันนี้ครับเวอร์ชัน 1.8.0 นะครับก็เป็นเวอร์ชันภาษาไทย 100% นะฮะมาครับผม ก็เข้าสู่ระบบนี่ครับโอ้โหภาพ อ๋อจะเป็น แมตช์สตาร์ทนี่เป็น แมนซิตี้นะครับ กับเรอัลมาดริดนะครับผม นี่มี line up ด้วยเฮ้ย ไอตัวการ์ด minimap นี่หน้าตาเหมือนเลยครับ kick off ครับ เขาจะสอนแล้วนะครับยินดีต้อนรับสู่ FC Tactical นะฮะ เขาจะสอนเราควบคุมระบบพื้นฐานในเกมนะครับผม จะบอกก่อนเลยว่าเกมนี้นะครับถ้าใครเคยเล่นกัปตันซึบาสะเนี่ยใช่เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะก็กดไปที่ตัวละครครับนักเตะเรา อ๋อเป็นการส่งที่สมบูรณ์แบบนะฮะ คุณสามารถส่งไปยังพื้นที่ว่างได้นะครับ ให้เราจิ้มไปเลยเหรอ อ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหมดีมากไปต่อกันเลย ผู้เล่นที่มีลูกบอลจะเลี้ยงไปทางทิศทางที่หันหน้าโดยอัตโนมัติโอเค ฮาแลนด์ครับฮาแลนด์ไปแล้วนะคุณสามารถเปลี่ยนทิศทางการเลี้ยงบอลได้นะครับโดยใช้หัวนิ้วมือลากไปที่ต้องการ โอเค ผมจะไปทางนี้แล้วกันฟืบ อ้าวมาประกบ3ครับโอ้โห นี่ครับ ก็เกมนี้ครับผมบอกก่อนเลยว่ามันจะเป็นเกมฟุตบอลที่ไม่เหมือนเกมฟุตบอลที่เคยเล่นกันนะครับแบบ 11-11 นะฮะเกมนี้มันจะเป็นแบบลักษณะแบบเหมือน turn-based นะครับก็เป็นการสะสมค่าพลังนะครับเหมือนกัปตันซึบาสะเลยนะครับก็คือพอเรามา คือมันจะแบ่งเป็น 2 ส่วน มันจะแบ่งเป็นการโจมตีก็คือการบุกใช่ไหมแล้วก็มีการตั้งรับใช่ไหม skill นะครับ skill การ์ดต่างๆนะที่เราจะใช้ในการเลือก skill ท่าเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป มันเป็นการเดาฝั่งตรงข้ามด้วยว่า อย่างเราเองเนี่ยเราสมมติเราจะไปแย่งใช่ไหมครับ เราก็ต้องดูก่อนเฮ้ยฝั่งตรงข้ามมันจะใช้ skill อะไรวะ ล็อกหลบไปทางซ้ายขวากลางคือมันมีหลายท่ามากๆนะครับ เพราะนั้นเองเนี่ยเราเป็นฝ่ายบุกใช่ไหมเราก็ต้องเลือก skill ที่จะเลี้ยงหลอกคู่ต่อสู้เนาะเนี่ยเข้ามา 3 คนเนี่ยมีเบลลิงแฮมด้วยเนี่ยนะครับเราจะทำไงกับมันใช่ไหมอ่ะไปดูกันนะครับ ก็จะมี skill นะครับเลี้ยงลูกครับก็จะเสียค่าพลังกาย 60 หน่วยนะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยจะมีค่าพลังกายอยู่ จะเป็นค่าสายฟ้านะครับ ทุกคนจะเห็นเลยว่าจะมี 1,284 คือค่าเต็มตอนนี้เหลือ 1,224 นะครับ เวลาที่เราใช้ skill ต่างๆเนี่ยมันก็จะลดในส่วนของค่าพลังกายไปนะครับอ่ะคุณยังต้องรับมือกับอีก 2 ผู้เล่นที่เหลือนะครับ เมื่อเราเลี้ยงหลอกเมื่อกี้เราเลี้ยงหลอกไป1ตัวแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องเลือก skill อื่นที่สามารถที่จะผ่านจุดๆนี้ไปได้ครับมันให้เราเลือกในส่วนของการทำ one-two เนาะชิงบอลนะครับ จะเสียพลังกาย 120 หน่วยเลยนะครับเราก็ทำ one-two กับเบอร์โตซินวานะครับกดตกลงเลย เป็น turn-based ครับ เป็นฟุตบอล turn-based ครับ คือปกติจะเป็นหน้าตาเหมือนคล้ายๆกับตันซูบาสะนะแต่ว่านี่มันเป็นตัวละครจริงนะฮะ นี่ครับนี่ครับไม่อยู่ครับ นี่ก็ไม่อยู่ครับสองตัวปึ๊บบอลมาถึงฮาแลนด์ครับ อ๋อทำชิ่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมไป ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของการยิงแล้วนะครับผม นี่ครับ ก็จะให้เราเลือก skill move ครับ นี่ครับก็จะมี Chaotic Burst นะครับ เหมือนเป็นท่าไม้ตายเลยอะเหมือนกัปตันซูบาสะเลย นี่ครับเดี๋ยวดู skill ครับ นี่ครับ1-1มีกองหลัง 2 ตัวครับ โอ้โห ดู skill ของฮาแลนด์ครับ โอ้โห ดูครับสับประตูเกป้าครับ เรียบร้อยนะครับผมก็ไม่สามารถเซฟได้นะฮะแมนซิตี้1เรอัลมาดริด0นะครับทำประตูเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับไปต่อครับ ต่อมานะครับเขาน่าจะสอนโอเค จบเกมครับ1-0นะฮะ ก็เป็นประตูชัยของฮาแลนด์นะครับ ให้แมนซิตี้ชนะมา1-0นะครับผมโอเคครับ ก็รู้วิธีการเล่นเบื้องต้นไปแล้วสำหรับเกมฟุตบอล FC Tactical นะครับ เป็นเกมฟุตบอลแนว turn-based นั่นเอง ต่อมานะครับเราเข้ามาสู่หน้าล็อบบี้แล้วนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของการปรับแต่งนะครับทีมของคุณโดยอิสระนะครับผมเรามาเฟ้นหาผู้เล่นกันดีกว่านะครับ ว่าจะเอาผู้เล่นตัวไหนมาเล่นบ้างนะครับเหมือนสุ่มกาชาแหละนะครับผม เดี๋ยวมาดูแอนิเมชันสุ่มกาชากันนะฮะ นี่ก็จะมี Tutorial Scout นะฮะ จะมี Virgil van Dijk นะฮะไอ้50,000 กว่าคือค่าพลังนะครับ จะเป็นสายป้องกันนะ แล้วก็จะมีวินิซิอุสนะฮะ โมโคโคเอนโซนะครับไปสโมสรตอนนี้ก็อัปเดตตามจริงนะต่อมาครับกดไปเลยครับเฟ้นหาฟรีนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะ reroll ได้หรือเปล่านะครับมันได้ตัวละครได้สีทองเลยนะครับผม ใครวะน่ะ ไม่รู้จักไอ้เลเวอร์กริมาโดครับ ไม่รู้จักไอ้อัลนาเซอร์ โอ้ย ไม่รู้จักเลยครับ แต่ละตัว โอ้บูบด้วย โดนเอ้ยดิวพู โอ้ยได้เวอร์จิลฟันได <laughs> โอ้ได้กองหลังมาหนึ่งตัวครับอ้าว มันเป็นตัวเหมือนเป็นตัวที่มันเป็นตัวแท็บทั้งบน4ตัวที่ผมอ่านเมื่อกี้นะครับ โอ้ได้ฟันไดมาหนึ่งตัวนะฮะ เวอร์จิลฟันไดส์ คุณเซ็นสัญญากันแล้วเตะหลายรายเข้าทีม โอเคเรามา จัดทีมให้เขาแล้วกันนะครับ ไปที่การจัดทีมครับภาษาไทยนะเข้าใจง่ายมากนะฮะ ไป โอเคในการจัดทีมคุณสามารถเลือกและจัดระเบียบของทีมคุณต้องการโอเคจะมีคำว่าจัดอัตโนมัติด้วยนะครับเดี๋ยวผมจัดอัตโนมัติเลยแล้วกันง่ายดี ปั๊บเขาให้ครับแก้ไขโดยรวม นี่ครับมาเอาเวอร์จิลฟันไดเข้ามาแต่ว่าตัวละครตัวอื่นแม่งอย่างกากอะ พลังแค่หมื่นต้นๆเฮ้ยมีอยู่ตัวหนึ่ง20,000กว่าเว้ย โอเคดูเหมือนจะเป็นทีมที่ดีที่สุดแล้วนะครับตกลงได้เลย เฮ้ยประตูเป็นแคทเปอร์ชไมเคิลนี่หว่า ต่อมาครับก็จะมีส่วนของการจัดการผู้จัดการทีมใช่ไหม เดี๋ยวต้องดู preset tactic ของผู้จัดการทีมด้วยนะฮะ ต่อมาครับร้านค้านะครับโอเคเขาจะสอนเรื่องร้านค้าใช่ไหม โอเคมีซื้อไอเทมได้นะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องภารกิจมือใหม่นะครับ ไปที่ Beginner Mission นะครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของคล้ายๆเหมือน Adventure ป่ะ มีของแจกมีเอ็นเอ้ยอีกก่อนนะมีเอนโซป่ะ เหมือนจะเป็นเอนโซนะครับ ไอ140อะครับเอ้ยมีฟันไดซ้ำด้วยเหรอ แล้วก็มีของดอร์ทมุนนะฮะ รับไปก่อนอันนี้อะไรวะเนี่ยอย่าโมเราช้ามาลุยภารกิจกัน สามารถกดปุ่ม challenge ได้เลยนะครับไป เขาจะให้เราสอนเล่น challenge ก่อนนะครับ อันนี้ของจริงนะ ในบทฝึกสอนคุณจะได้เรียนรู้วิธีการเล่นด้วยแล้วก็เป็นการเพิ่มเลเวลตัวละครนะฮะ ไปเฮ้ยโอ้โห อ๋อเขาแจกเรานะครับเขาแจกซอนนะฮะ ซอนนี่คือตัวแบกเลยนะครับ ตัวแจกแบกทั้งทีมอ่ะ แจกเข้าไปครับพัฒนาผู้เล่นครับเดี๋ยวสอนเรื่องการอัปเกรดตัวละครกันอัปเกรดนักเตะนะ ไปที่ซอนก่อนแล้วกันนะฮะแจกซอนเลยวะเนี่ยโคตรเจ๋งว่ะปีกซ้ายเรานะครับ เริ่มต้นด้วยการเพิ่มเลเวลก่อนแล้วกันนะครับมันจะมีให้เรากดทางด้านขวามือนะครับก็จะใช้แต้มเขียวๆที่เป็นเขียวๆกับตัวเงินๆที่เป็นเหมือนเฟืองกับตัวดัมเบลเนาะแล้วก็อัปเกรดไปนะครับมันจะเสียอยู่นี่ครับเรามีแต้มอยู่แค่นี้นะครับมันก็จะให้เราฝึกไปก่อนก็จะเสียอยู่ที่1,000กับ10กับ1,220นะครับจะได้มาเป็นเลเวล5นะ นี่ก็ได้เป็นซอนเลเวล5นะครับผม ซอนฮึงมินนะฮะโอ้โห ปีกกึ่งกองหน้าของสเปอร์นะฮะนี่ครับก็ใช้ item ตามที่ผมบอกเลย ที่เป็นดัมเบลกับเหรียญเงินนะเนาะ มันเป็น EXP อะครับ มันเป็นภาษาไทยมันเข้าใจง่ายมากนะครับไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้ ต่อมาครับก็จะไปดูแถบด้านบนเนาะ Tactical Part ดูรายละเอียดมือใหม่โอเค ไปแล้วครับ สุดท้ายก็คือบอกชื่อของคุณ ตั้งชื่อเว้ยมา แน่นอนครับ เรามาประมาณนี้ก็ต้องตั้งประมาณนี้แหละครับผม Plern Zone จัดไป มาแล้วครับ โบนัส login นะครับผมก็ได้ตั๋วพรีเมียร์ลีก scout มา10ใบนะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนตั๋วกาชาแหละนะครับวันที่7แจกตัวละครด้วยนะครับเป็นของตัวเนเธอร์แลนด์น่าจะเป็นตัวคลาสสิกนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ รับของไปก่อน มี Tactical Bonus ด้วยนะครับแจกเราตลอดโอ้แจกเยอะมากช่วงแรก ช่วง7วันแรกนี่คือรับไปเลย มาครับผม นี่ครับนี่ก็คือ ภารกิจที่เราจะต้องทำนะครับ โอ้มีโคตรเยอะเลยอันนี้จะเป็นในส่วนของการเติมเนาะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ รายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนเลย อ๋อนี่เป็น โอ้ยมีการเข้าไปเล่นด้วยนะเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนไต่แรงจัดอันดับเนาะตรงนี้ แล้วก็จะมีอีกอันนึง เดี๋ยวผมรับก่อนตรงนี้ เขียวๆอ่ะให้เข้ามาดูเขียวๆนะครับ Tactical Part รับไป รับไปก่อนเหรียญเหลือนรับนะฮะ โอเคเลเวล1รับไปก่อนนะฮะ นั่นเป็นรับบอลมานะครับ ไปที่กล่องของขวัญนะครับ โอ้โหมีของแจกด้วยประเด็น รับทั้งหมดไปดิ เฮ้ยดูได้เฮ้ยรุดฟานิสเตอรอยป่ะ รุดฟานิสเตอรอยแล้วก็ได้ skill move มา1อันนะฮะ เลี้ยงบอลดุดันและรุนแรงโอ้โหจะเสีย stamina เยอะนะเนี่ย อันนี้จะเป็น รุดฟานิสเตอรอยป่ะ เฮ้ยจริงด้วยรุดฟานิสเตอรอยนะครับโคตรเจ๋ง มาได้ละ โอเคก็ได้แต้มได้อะไรอีกครับเต็มไปหมดเลย แจกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปที่ การจัดทีมก่อน เดี๋ยวเราไปดูเล่นสักเกมหนึ่งแล้วกันนะฮะ โอ้ยนี่ไงรุดฟานิสลอยอยู่ข้างบนกับซอนฮึงมิน2ตัวนะฮะถือว่าดีมากนะครับ เรตติ้งทีมอยู่ที่ 201,000 นะฮะผมโค้ชจอห์นสันครับเดี๋ยวผมค่อยไปเปลี่ยนโค้ชแล้วกันนะ มารีวิวคร่าวๆอีกทีนึงครับ ก็จะมีเรื่องคลับเฮาส์นะฮะ นี่ก็คือหน้าต่างตัวละครของเราเนาะตรงนี้ก็จะทำการอัปเกรดแล้วก็ ดูตัวละครเราได้นะครับดูตั้งตรงน้องเตะเรา เดี๋ยวเราไป World Tour กันสักหน่อยนึง ก็ เดี๋ยวเราไปเล่น MLS แล้วกันลีก Major League Soccer นะ มันจะมีภารกิจให้เราทำนะฮะนี่ครับ เพื่อที่จะได้รับของรางวัลนะฮะดูดิ โอ้โหสุดยอดไป สักหน่อยปะ ไปเลยครับ ถัดไป เริ่มแมตช์เลยนะครับ เรามาเล่นกันนะครับเรามาดูกันว่าจะจบเกม เท่าไหร่นะครับผม มา สตาร์ทโต นี่มาแล้วครับ Plern Zone <laughs> ไป นี่ครับรุดฟานิสลอยกับซอนฮึงมินนะฮะ 25,000 กับ 26,000 นะพลัง เฮ้ยฝั่งตรงข้ามไม่เท่าไหร่เลยสบายๆเลยอะ เมเจอร์ลีกมาแล้วครับเริ่ม ส่งไป ส่งมา เฮ้ยแม่งมาแล้วโอ้โหเลือก skill ก่อน ทำชิ่งแล้วกัน กับรุดฟานิสลอยนะ ตกลง turn based นะครับ จ่ายเข้ามารุดฟานิสลอย ฟึบอุดไปหนึ่งนะฮะ นี่รุดทำชิ่งมาแล้วครับปาเบอร์4ผมยังไม่รู้จักชื่อมันมากนะครับ รุด เอาละครับได้เวลาแล้วเฮ้ยแม่งโดนสกัดอ้าวไม่โดนครับ เอาละครับโอ้ล้ำหน้า หนาครับแต่เราแย่งแล้วครับ tactical ครับ tackle ก่อนธรรมดา ปั๊บเขาให้หูล่วงเลยครับรุดฟานิสลอย แย่งคืนกลับมาได้แล้วครับ skill move เลยครับมายิงครับผม ไอ้ยังเป็น skill move ก่อนหูยิง เข้าปะล่ะ ไม่โดนเว้ยเรียบร้อยหูแรงด้วยโอ้โหอย่างกับตันซื้อภาษาเลย <laughs> เรียบร้อยนะครับผมโอ้รุดฟานิสรอยนะฮะ อย่างกับตันซื้อภาษาเลยอ่ะโอ้โห มาแล้วครับ ไปกันต่อฮะ อันนี้สกัดบอลแล้วกันมา ปักเอ้าไม่โดนครับเขาหลอกเราได้นะฮะ เอ้ยแดงแรงแย่งได้ครับ ไปครับรุดตัดบอลได้ครับโหไม่มีเพื่อนเลย ซอนเอ้ยโหจะส่งให้ซอนหน่อย ไปจ่ายบอลแล้วกันนะฮะไปที่รูทฟานิสรอยครับ จ่ายบอลจ่ายบอลจ่ายบอลโอเค ปึ๊บ เข้าทางซ้าย โอ้เสร็จเลยโดนตัดบอลได้ครับ เรียบร้อยเข้ามาสกัดครับไลบี้ นี่โดนแล้วครับ โอ้โหนี่ครับเราตั้งโซนได้นะ สกัดแล้วกันนะครับไป เราต้องเดานะครับว่าเขาจะทำอะไรบ้างโอเคไคเซโดรุดฟานิโซรอยไปแล้วครับผม วิ่งครับ skill move แม่งโดน skill move เลยครับเอ้ยไม่ได้ว่ะต้องยิงมายิงเลยยิงเดี๋ยวไปต้องใช้ move อ่ะยิงธรรมดา อู้แม่งบล็อกได้ครับ เบาเกินไงมันไกล แย่งไป สมดุลโอ้หมดครึ่งแรกครับ1-0อยู่เรานำอยู่นะ จากลูกยิงของ พร้อมลุยครับครึ่งหลังมา แปลกใหม่ดีนะผมรู้สึกว่าแม่งแปลกใหม่มากๆอ่ะไปครับ ลุย power play ครับ อันนี้มีกำหนดเองด้วยนะครับป้องกัน มีเร่งความเร็วด้วยนะครับ tackle ครับ เฮ้ยเขาใช้ boost ผมใช้ boost tactical ใช่ไหม อุ้ยได้ด้วยครับแย่งบอลได้ครับไปสวนเลย ซอน อุ้ยแม่งทัดโดนด้วย แต่บอลยังมาอยู่ไปที่ซอน เฮ้ย power play ทางซ้าย กลับมาลุส โอ้โหมาแล้ว ทำชิ่งแล้วกันทำชิ่งกับซอนแล้วกันแล้วก็ยิง มา ปั๊บ ฟึบไม่โดนเอ้ยแม่งทัดโดนอ้าวได้อยู่ครับเอาละครับผมลูกนี้แม่งโดนแล้วนี่ครับ เฮ้ยไม่ได้ได้ไหม โอ้เบาเกินเอาเรียบร้อยครับเข้าอยู่ครับ2-0ครับ เมื่อกี้ผมนึกว่ามันจะไอ้นั่นเบาเกินนะฮะ โอ้ดูเฟนเจอร์ลอยครับตัวแจกตัวแจกตัวแจกแบกทั้งทีมครับ ไปครับ ไลบี้ไป นี่ครับเรากดค้างได้นะฮะ ไปที่สกัดบอลครับ ได้ไหม เฮ้ยได้โอ้โหบล็อกอยู่ด้วยโอ้โหอย่างเป๊ะครับ ไปรุดฟานิสรอยเอ้ยแม่งโดนบล็อกก่อนโอ้โหเอ้าไม่โดนครับ มาแล้วครับออกปีกขวามา โอ้โหโดนแล้วครับ จ่ายบอลไปที่ซอน ซอนเข้ากลางเหี่ยวรุดวิ่งหน้าเลยสวยจ่ายง่ายๆวืบไปหนึ่งครับ ไปแล้วครับรุดทำชิ่งกันไป อ้าววืดไปหนึ่งครับมาแล้วรุดฟานิสโตรอย แม่งโดนยิงนี่ครับรออะไรอะครับ ไกลหน่อยนึงแต่ก็ลองดู 8,000 โหเบาเกินบล็อกทันเอาวืดไปหนึ่งเอ้าประตูก็ตายเลยครับ เรียบร้อยเอ้ยชนเสา โอ้โหออกครับ เอาละครับ ไล่บีไป สกัดเฮ้ยพลัง stamina หมดเหรอ stamina ไม่พอครับงานงอกแล้วเหนื่อยไงนักเตะแม่งเหนื่อยเดี๋ยวก่อน <laughs> เรียบร้อยไล่บี้ก่อนไล่บี้ก่อนเร็วเอาพลังกายทั้งหมดมาหมดหมดเวลาพอดีครับโอ้โห ก็ เป็นอันว่าเราชนะไป 2-0 นะครับได้ประตูจากรุดฟานนิสลอยทั้ง2ลูกเลยก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่แปลกใหม่มากๆนะครับสำหรับ ของ EA นะสำหรับใครที่เคยเล่น FC มานะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ FC Tactical ก็จะประมาณนี้ครับก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ